เอาจริงหนึ่ง สอง สามครับ เชิญครับเชิญครับ ไม่เป็นไรฮะเอ่อขอ ขอรบกวนช่างภาพทุกท่านนะครับ ถ้าถ่ายกรุณาครึ่งตัวนะฮะ ครึ่งตัวนะฮะ ติดนะฮะผม safe ที่สุดแล้วผม safe ที่สุดแล้วครับ ผมรวบคำถามให้มีแฟนหรือยังหรือว่าสเปคไหนอะไรยังไงได้ดอกไม้รู้สึกไงบ้างอยากบอกอะไรกับบ่าวสาวครับผมประหยัดเวลาให้เต็มที่เลยครับ
งานนี้ค่ะต้องบอกว่ากองเชียร์พร้อมมากๆแล้วนะคะ หลังจากที่ทางด้านของเอ ศุภชัยค่ะออกมาโพสต์คลิปพร้อมกับเพลงที่ต้องบอกว่ามีความหมายลึกซึ้งมากๆค่ะ แฟนๆก็ลุ้นหนักเลยนะคะว่าเอ๊หรือว่าคุณอั้มแล้วก็ไฮโซพกจะรีเทิร์นหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของสาวอั้มพัชราภาเนี่ยก็ได้มีการรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวก็คือเมย์พิชญ์นาฏในงานแต่งงานของเมย์แล้วก็ไฮโซบิ๊กนะคะ คนก็ร้อรอว่าเอ๊ะหรือพี่อั้มจะมีข่าวดีมีแววได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไม่พอมีควันหลงงานวิวาห์ที่ล่าสุดเนี่ยพี่เอ ศุภชัยผู้จัดการมือทองของพี่อั้มพัชราภาเนี่ยแหละค่ะออกมาโพสต์คลิปเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักในงานแต่งงานของเมย์พิชญ์นาฏแล้วก็มีเหล่าบรรดาคนดังคนบันเทิงคนสนิทของบ่าวสาวอยู่ในบรรยากาศที่ต้องบอกว่ามีความสุขมากๆชื่นมื่นคื้นเครงมากๆค่ะแล้วมันมีช็อตหนึ่งคุณผู้ชมค่ะที่มีการร่วมเฟรมกันในคลิปของอั้มพัชราภาแล้วก็ไฮโซโพกกันนะคะมีการร่วมเฟรมกันแล้วพี่เอดันใส่เพลงซ่อนกลิ่นของปามี่โอ้โหคนก็มโนไปกันใหญ่เลยค่ะแฟนๆเห็นแล้วก็แอบมีลุ้นนะคะถึงขนาดที่เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายเชียร์ให้คู่นี้รีเทิร์นกันหนักมากบ้างบอกว่าอั้มพกอีกรอบเถอะค่ะพี่เอช่วยทีมนี้ได้ไหมคะอยากจะให้คู่นี้มีลุ้นมากเลยเชียร์ค่ะเหมาะสมที่สุดน่ารักกว่าทุกคู่ที่ผ่านมาเลยเชียร์นะคะเชียร์คุณพกค่ะพี่อ้ำพี่เอพี่พกพี่อ้ำคะจีบกันอีกรอบเถอะค่ะพี่เอช่วยพี่พกหน่อยได้ไหมคะพี่อ้ำให้มันคืนดีกันหน่อยได้ไหมคะอยากให้แบบว่าทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมซ่อนกลิ่นเนี่ยอยากให้ลมพัดหวนอยากให้รีเทิร์นรักกันอีกครั้งหนึ่งเชียร์นะคะพี่อ้ำขอให้แบบว่ากลับมาคู่กันนะคะอยากให้มันเป็นการเลิกกันแค่แค่แบบว่าแก้เคสเฉยๆไม่ได้มีอะไรนะคะท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับค่ะก็บอกว่าอยากให้คู่นี้เนี่ยกลับมารีเทิร์นกลับมารักกันอยากจะให้ไฮโซพกเนี่ยกลับมาจีบพี่อ้ำใหม่อยากจะให้เป็นคู่ที่แบบแต่งงานกันเลยอะไรประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่ากลับมารักกันไหมหรือจะอะไรยังไงหรือเป็นแค่เพื่อนกันแล้วตอนนี้ก็คือต้องรอดูกันต่อไปอย่างเดียวค่ะ